ครับมาที่โต๊ะข่าวบันเทิงนะครับ กับบรรยากาศสดๆณที่แห่งนี้นะครับ โรงเรียนบ้านช้าง
เชียงพังค่ะ จังหวัดอุดรธานี
เชียงพังนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับพี่แหม่มฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับเด็กๆ แล้วก็สนามเด็กเล่นของโรงเรียนเนี่ยนะคะ ที่นี่ค่ะคุณผู้ชมคะก็เรียกว่ากลางคืนเนี่ยอุณหภูมิถึง สิบสอง องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่เรามาเนี่ย สิบหก องศานะคะ
ครับ
ส่วนตอนนี้เนี่ยก็แดดร้อนหน่อยแต่ว่าลมเย็นพัดมาคุณจ้อก็ยังหนาวเลยทีเดียว
อืม คือลมเย็นเมื่อไหร่นี่รู้สึกทันทีนะฮะ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาทางครอบครัวข่าวสามค่ะ
ครับ
ก็ได้เดินทางมามอบผ้าห่มนะคะ ให้กับผู้ที่ประสบภัยหนาวค่ะ กับโครงการรวมพลังน้ำใจไทย หอบไออุ่นจากใต้สู่เหนือนะคะ ซึ่งก็ได้ร่วมกับกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี กองทัพอากาศ สมาคมจิตวิทยาความมั่นคงแห่งประเทศไทย การนิคมอุตสาหกรรม และหน่วยงานเอกชนรวมทั้งโครงการห่มรักก็นำผ้าห่มมาสมทบในครั้งนี้ด้วยนะคะซึ่งเหล่าดาราที่เป็นตัวแทนนะคะ
ครับ
ก็มีหนุ่มอันวิทยาจากละครเรื่องมาดามดันหนุ่มแชปวรากร หนุ่มโชกุนนี่ก็จากละครเรื่องสามีค่ะ ก็มาเป็นตัวแทนจากโครงการห่มรักเนี่ยนะคะ ซึ่งทั้งสามหนุ่มนะคะก็บอกว่าเอ่อปลื้มไม่น้อยเลยทีเดียวที่กระแสตอบรับละครที่มีให้กับพวกเขาเนี่ยนะคะ
ครับ
อ่าไปฟังความรู้สึกกันเลยค่ะ
ว่าเขา
ดีมากเลยที่ได้ทำอะไร
พวกเรานะครับ
คนที่บ้าน
ไปดูไปถ่ายรูปไปให้กำลังใจกันนะครับ
ได้มามอบความอุ่น
นะฮะมีลูกมีหลานนะครับถึงวัยจะต้องเป็นทหารนะให้เป็นทหารเรียนเชิญมาช่วยกันขี่จักรยานนะครับ
ท่านเนี่ยได้รับความกลับไป
นะครับ เป็นกำลังใจ
ก็อันนี้คือผมก็กัปตันตินภพครับ บางคนจะทักผมว่าผมเป็นสจ๊วตแต่ไม่ใช่นะครับ ผมเป็นกัปตันนะครับ ก็ติดตามได้ครับ ทุกวันจันทร์อังคารนะครับครับ ก็มาดำดันครับกำลัง
ปฏิทินครอบครัวข่าวเนี่ยไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับเช้าๆนี่ตื่นมาฟัง
หนาวนี่ก็เดี๋ยวมีผ้าห่มมาแจกนะครับ แล้วก็เอาไปกอดเด้อแล้วก็ใจอุ่นๆเด้อครับเด้อ นะ
ค่ะ เรียกว่านอกจากว่ามอบผ้าห่มให้แล้วนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมร่วมกันอื่น
ครับ
ๆ อีกมากมายเลยทีเดียวตลอดทั้งวันนี้นะคะ เรียกว่า
อืม
มีความสุขทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะ
เนี่ยดูเด็กๆสินะครับนะฮะเราไปที่หนุ่มหมากปรินนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลด้วยอาการปอดติดเชื้อตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วนะครับ
ค่ะ
เมื่อเช้านี้นะครับสายๆนี่มาที่โต๊ะข่าวบันเทิงนะครับ มาสวัสดีปีใหม่และแน่นอนว่าฝากความคิดถึงถึงแฟนๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณกำลังใจทุกดวงนะครับ ที่ส่งให้เขาขณะที่ป่วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไปฟังเสียงหมากสั้นๆนะฮะ
ครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกๆคนเจอแต่สิ่งดีๆในปีใหม่นะครับ เรื่องร้ายๆก็ทิ้งไปสำหรับปีเก่าปล่อยมันทิ้งไปนะครับ ผมก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็ไม่ไม่ป่วยไม่ไข้ <laughs> ตอนนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็เห็นมายืนตัวเป็นๆอยู่นี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้ว ไม่ได้เป็นอะไรมาก แล้วก็คาดว่า อีกไม่นานก็คงจะกลับมาทำงาน แล้วก็แล้วก็ซนเหมือนเดิมได้แล้ว
ค่ะหน้าตาสดชื่น
ครับนั่นคือหมากปริญนะฮะแล้วก็หลังจากนี้หมากก็จะกลับไปพักผ่อนที่ลำปางซึ่งเป็นช่วงเบรกของเขาพอดี
ค่ะ ใช่ค่ะก็มาดูเรื่องของฉายาดารานะคะทางสมาคมนักข่าวบันเทิงค่ะก็ตั้งทุกปีเลยนะคะให้กับฉายาดาราบางคนก็ชอบบ้างไม่ชอบบ้างใครได้รับฉายาอะไรกันบ้างไปติดตามค่ะ
นะครับ อืม
เริ่มโดยดาราสาวแตงโมภัทรธิดาที่สร้างวีรกรรมผ่านสื่อต่างๆด้วยคำพูดอันเผ็ดร้อนแบบขวานผ่าซากเพื่อตอบโต้คนวิจารณ์พฤติกรรมของเธอเลยได้รับฉายาฝีปากไร้ตะกร้อค่ะ ในขณะที่คู่มั่นหนุ่มโตโน่ภาคินก็ไม่รอดได้ฉายาค้นฟ้าคว้าเมียเพราะจากที่เคยเป็นดาวรุ่งจากเวทีเดอะสตาร์แต่สุดท้ายก็ช็อกแฟนคลับเมื่อมันเงียบหลังคบกับแตงโมภัทรธิดาเพียงแค่หกเดือนเท่านั้น มาที่หนุ่มเจมส์จิรายุที่มีผลงานโด่งดังเพียงชั่วข้ามคืนจากหน้าตาและผลงานที่ประชาชนชื่นชอบแต่กลับเข้าถึงตัวยากแม้แต่ผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงยังต้องเอ่ยปากตักเตือนจึงได้รับฉายาซุปตาเทวดา
เทวดาเกิดมาบ่เอาไผ
ส่วนพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์ซึ่งมีภาพหลุดสุดฉาวที่เกาหลีใต้ถึงแม้สังคมจะมองว่าไม่ได้ผิดอะไรแต่เจ้าตัวก็ออกมาขอโทษทั้งน้ำตาเลยถูกยกฉายาเกรียนมึนโฮให้ไปครองด้วยความเห็นใจค่ะ ต่อกันที่ไม้โลกสวยตู่นันทิดากับฉายามาดามเอื้ออาทรเพราะสอบผ่านการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหลังเผชิญมรสุมชีวิตแต่ยังร่วมยินดีกับเจนนี่และอดีตสามีเอชนสวัสดิ์ที่เริ่มต้นชีวิตคู่ครั้งใหม่ด้วยท่าทีเอื้ออาทรค่ะ ในขณะที่มาดามคนใหม่เจนนี่อัศวะเหมตามมาติดๆกับฉายาแบ๊วฉกทะเบียนเพราะซุ่มคบหากับเอชนสวัสดิ์ได้เพียงห้าเดือนแต่ก็มัดใจอดีตสามีตูนันทิดาได้อยู่หมัดถึงขั้นตกลงปลงใจจดทะเบียนสมรสแบบสายฟ้าแลบ ส่วนอีกหนึ่งสาวน้ำฝนพัชรินซึ่งเป็นนางเอกที่มีภาพลักษณ์ดีมาโดยตลอดแต่ต้องเสียหลักเพราะคลิปเสียงปริศนาแชร์ความสัมพันธ์กับพระเอกร่วมช่องทำให้ได้รับฉายากุลสตรีดีแตกไปในที่สุด ด้านเบลล่ารานีนางเอกดาวรุ่งผู้กุมหัวใจพระเอกแว้นต่างช่องเวียสุกลวัฒน์พร้อมร่วมวงปาร์ตี้ทำหน้าที่ชงเครื่องดื่มให้กับหวานใจอยู่บ่อยครั้งจนได้รับฉายาสกอยมือชง ส่วนลูกทุ่งนุ่งสั้นใบเตยอาสยามจากข่าวกับอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเธอออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับแบบไม่ทันได้คิดทำให้ค่าย อาร์ เอส ต้นสังกัดต้องออกโรงตักเตือนและต้องแถลงข่าวเลยต้องยกฉายาสั้นเสียเหลี่ยมให้เสียเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยหญิงลีศรีจุมพลหมอลำซิ่งสาวผู้สร้างปรากฏการณ์เพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรโด่งดังทั้งปีร้องได้ทุกเพศเต้นตามได้ทุกวัยทำให้แจ้งเกิดเบียดขึ้นแท่นเป็นนักร้องลูกทุ่งยอดนิยมมาแรงแห่งปีพร้อมฉายาลำซิ่งชิงเกิดค่ะ สายฝนชีช้างรายงาน
ค่ะนักข่าวตั้งฉายาให้กับดาราไปแล้วนะคะก็คงต้องไปตามถามความรู้สึกเหล่าดารากันต่อนะคะว่าชอบไม่ชอบหรือยังไงกับที่ตั้งให้นะคะอืม
ครับ อืม อืม ครับ เอาละครับ ถึงแม้เราจะมาสัญจรไกลขนาดนี้นะครับ แต่เราก็ยังมีโต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศจากคุณป๊อปเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ไปชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับผมก็จะพาไปชมนิทรรศการที่จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงคนคนหนึ่ง ซึ่งครั้งหนึ่งนะครับเธอเคยได้ชื่อว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลแห่งวงการแฟชั่นของอังกฤษ แม้ว่าเธอจะจากพวกเราไปถึง หก ปีแล้วก็ตามครับ อิซาเบลล่า โบลผู้ยังคงเป็นที่กล่าวขานในวงการแฟชั่นถึงสไตล์การแต่งตัวแบบจัดเต็ม แน่นแล้วก็เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นหมวกที่ประดับด้วยเปลือกกุ้งมังกร ล็อบสเตอร์ กระเป๋าหนังกิ้งก่าอามาดิโล หรือเดรสเมทัลลิกแวววาวครับ อิซาเบลล่านะครับมีชื่อเสียงในยุค เก้าสิบ ไม่เพียงแต่ในเรื่องสไตล์การแต่งตัวที่เธอไม่ยึดติดกับรูปแบบหรือแบรนด์เนม แต่เน้นไปที่ความคิดสร้างสรรค์ เธอยังได้สร้างคุณานุปการให้กับวงการแฟชั่น ด้วยการเป็นผู้อำนวยการด้านแฟชั่นของนิตยสารชื่อดังหลายเล่ม อาทิ Vogue Tatler และ Sunday Times Style ครับอีกทั้งยังเป็นแมวมองทำงานใกล้ชิดกับเหล่าดีไซเนอร์ และเป็นผู้อุปถัมภ์ดีไซเนอร์หน้าใหม่ๆที่มีชื่อเสียงในเวลาต่อมา โดยเฉพาะดีไซเนอร์อวองการ์ดอเล็กซานเดอร์แมคควีนซึ่งอิซาเบลล่านั้นได้ไปชมคอลเลกชันจบการศึกษาของแมคควีนที่วิทยาลัยเซนต์มาร์ตินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แล้วรู้สึกชอบจึงซื้อไว้ทั้งหมด ซึ่งนั่นก็นับเป็นใบเบิกทางให้แมคควีนก้าวเข้าสู่วงการแฟชั่น นอกจากนี้ก็ยังมีฟิลิปเทรซี่ดีไซเนอร์หมวกผู้มีชื่อเสียงที่เป็นอีกหนึ่งดีไซเนอร์ที่อิซาเบลล่าได้ค้นพบพรสวรรค์ครับ น่าเสียดายนะครับที่อิซาเบลล่าตัดสินใจฆ่าตัวตายเมื่อปี สองพันเจ็ด ในขณะที่มีอายุได้ สี่สิบแปด ปี สร้างความสลดใจให้กับเหล่าคนในวงการแฟชั่น และมีนัยยะว่าการจากไปของเธออาจเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้แม็กควีนเสียใจ และตัดสินใจฆ่าตัวตายในปี สองพันสิบ ก็เป็นได้ครับ และนี่ก็เป็นที่มาของการจัดนิทรรศการของอิซาเบลล่าโบลที่ซัมเมอร์เซตเฮาส์ในกรุงลอนดอน ที่ยืนยันได้ถึงความสำคัญของเธอที่มีต่อวงการแฟชั่น โดยมีเหล่าคนดังรวมถึงเชื้อพระวงศ์มาร่วมชมนิทรรศการกันอย่างคับคั่งครับ และนี่ก็คือดัฟเน่กินเนสนะครับเพื่อนซี้ของอิซาเบลล่าแล้วก็เป็นโต้โผใหญ่ในการรวบรวมคอลเลกชันเสื้อผ้าของอิซาเบลล่าโดยเธอถึงกับร่ำไห้ในขณะที่ให้สัมภาษณ์ว่าถ้าอิซาเบลล่าจะรับรู้ได้นะครับก็คงจะดีใจที่รู้ว่าตัวเธอนั้นมีความสำคัญมากแค่ไหนครับ โดยภายในงานนะครับก็มีเสื้อผ้าและเครื่องประดับอันเป็นเอกลักษณ์ที่อิซาเบลล่านั้นเคยสวมใส่อาทิหมวกวินเทจของฟิลิปเทรซี่เสื้อผ้าดีไซน์สุดล้ำที่มาขึ้นหุ่นโชว์งานดีไซน์คอลเลกชันจบการศึกษาของแมคควีนที่เธอซื้อมาในราคา ห้าพัน ปอนด์ภาพวิดีโอที่เธอปรากฏตัวบนแคทวอล์กและนิตยสารที่เธอเคยเขียนโดยภัณฑารักษ์ผู้จัดนิทรรศการครั้งนี้เน้นย้ำว่าอิซาเบลล่าเป็นผู้ที่มีอิทธิพลต่อแฟชั่นแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ จริงๆครับ ใครที่ชื่นชอบแฟชั่นแล้วก็มีแผนจะเดินทางไปเที่ยวที่ลอนดอนนะครับก็สามารถไปสัมผัสนิทรรศการนี้ได้อย่างใกล้ชิดเพื่อรู้จักตัวตนที่แท้จริงของอิซาเบลล่าโบลได้จนถึงวันที่ สอง มีนาคมปีหน้าครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ เคป๊อป นะคะเดี๋ยวงวดหน้าถ้าสัญจรอีกนี่
อืม เดี๋ยวให้มาด้วย
ให้มาด้วย
<laughs> เอาโพเดียมมาด้วยนะครับ เราจะพักนะครับท่านผู้ชมครับ กลับมาช่วงหน้าครับ เรามาพูดคุยกับตัวแทนจากซีรีส์ชุดลูกไม้ของพ่อนะครับ พร้อมกับตัวแทนจากสถาพรบุ๊กด้วยนะครับ
ค่ะ
นำเอ่อเครื่องกันหนาวนำหนังสือมามอบให้กับเด็ก ๆ แล้วมาดูวิถีชีวิตของเด็ก ๆ ที่นี่ที่น้อมนำเอาเอ่อพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องของการพอเพียงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาใช้กับโรงเรียนที่นี่อย่างไรบ้าง กลับมาช่วงหน้าครับ สดจากโรงเรียนบ้านเชียงพังจังหวัดอุดรธานีครับ